การปรับคณะรัฐมนตรีแพทองธารสองเข้าสู่โหมดปลายทางครับและเป็นปลายทางที่นำไปสู่สองทางแยกเท่านั้นหนึ่งถอนตัวสองอยู่ร่วมกันต่อแต่เปลี่ยนกระทรวงครับ
โอ้ประโยคหลังดูถ้าจะลิบหลี่มากๆหลังจากที่คุณอนุทินออกมาเปิดว่าหากเพื่อไทยจะยึดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยถอน แล้วก็เพจของพรรคก็ชัดเจนครับถอนครับ
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเพื่อไทยยึดกระทรวงมหาดไทย ภูมิใจไทย ถอน ไม่มีทางอื่นแล้วฮะมาแบบนี้แล้วทางการเมืองเปิดหน้าแบบนี้ถ้า
เสียง
เเขายึดมหาดไทยแล้วเพื่อไทยยังไอ้ภูมิใจไทยยังอยู่เนี่ยแมวครับแล้วก็ถ้า <laughs> ถ้าเพื่อไทยสถานการณ์วันนี้คุณมาถึงขั้นนี้แล้วไม่ยึดมหาดไทยเนี่ยมาปรับเป็นของเพื่อไทยเนี่ยก็แมวฮะ แมวหมดเลย
การเมืองเข้าสู่โหมดที่ไม่มีทางแก้ครับมาแก้มาหงายแก้ไม่ได้ วันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรี
นี่พี่โอ
เป็นปรากฏการณ์แรกนับตั้งแต่เข้าร่วมรัฐบาลมาสำหรับภูมิใจไทยและชายที่ชื่อ
ครั้งแรกมึงผมว่า
อนุทินชาญวีรกูลครับ
ถ้าใครสังเกตทุกวันอังคารเวลาแถลงข่าว
อืม
ใครคนอื่นไม่รู้แหละ
ครับ
แต่มีชายคนหนึ่งที่ยืนเคียงข้างนายกแพทองธารทุกครั้ง
อืม อ่า
ไม่ต้องถามคุณพีรพันธ์นะคุณพีรพันธ์ไม่ยืนเลย
ครับ <laughs>
แต่คุณหนูอนุทินยืนทุกครั้งครับ
นี่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ดูสีเสื้อ
ยืนอยู่ข้างนายกรัฐมนตรี
เออ
แถลง มติครม.ครับ
นี่
พร้อมที่ support
สิบเอ็ดมีนา
สิบเอ็ดมีนาพร้อม support นายกรัฐมนตรีคนอื่นยืนไม่ยืนไม่รู้แหละครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายก backup ครับ
อ่า
อ่า
ยี่สิบ
ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยืนเป็น backup เช่นเดียวกันครับ
อ่า
คอยสนับสนุนคอย support ครับ
และเวลาก็
อาหนูครับ
เวลาก็มาถึงวันนี้ฮะ มาถึงวันนี้สิบเจ็ดมิถุนาหลังจากอาหนูให้สัมภาษณ์แต่เช้าว่าถ้ายึดมหาดไทยแล้วก็ถอนเนี่ย ไม่มีครับ คุณอนุทินไม่ยืนอยู่ในเฟรมที่นายกแถลงฮะนี่คือภาพวันนี้เลยครับนี่ชุดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยภาพนี้เลยไม่มีครับ
อืม นี่ นี่คุณผู้ชมดูสิครับเป็นภาพที่เราเห็นและเราไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น
ไม่มีฮะ
คนที่ยืนข้างหลังนายกรัฐมนตรีแพทองธารนับตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันหน้าตาแทบจะคล้ายกันทุกคราวไป
หน้าตาคล้ายหน้าตาคล้ายดิคุณ
อ่าหน้าตาแทบจะคล้ายกันทุกคราวไปเอ้า
ก็มีเนี่ยส่วนใหญ่ก็คุณอนุทินคุณคุณสุริยะคุณ
นี่ เอางี้นะคุณสุริยะเนี่ยอยู่พร้อมตลอดเวลาแทบทุกช็อตไป
ประเสริฐ อ่านะแล้วก็คุณประเสริฐส่วนใหญ่จะอยู่
อ่า
นะครับมีเพียงคุณพีรพันธ์แล้วไม่อยู่ฮะ
สะท้อนว่าอะไรครับ สะท้อนว่าหนึ่ง ประกาศชัดเจนว่า ถ้าไม่อยากให้อยู่เราก็ไม่อยู่
ใช่ไหม
ชัดเจนแบบนั้น
เออคำถาม
อ่ะ
วันนี้พูดชัดเจนทางเพื่อไทยคุณอนุทินบอกว่า ถ้าเพื่อไทยยึดมหาดไทยเนี่ย ก็ภูมิใจไทยก็ถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้านพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
อืม
และเมื่อวานล่ะคำถามคือเมื่อวานก็คุยเรื่องปรับครม.กันไหม
ครับ
ทำไมวันนี้ทางภูมิใจไทยมาเดือดมาก
อืม
แสดงเมื่อวานมีการคุยปรับครม.เพราะ หรือไม่เพราะคุณอนุทินบอกว่าไม่ได้ปรับวันนี้เลยประชุมครม.เนี่ยนักข่าวเลยถามทั้งสองท่านไปดูความจริงที่ว่ามีการคุยอะไรกันบ้างและ จะถอนไม่ถอนครับ
ยังไม่ได้คุยค่ะคุยแต่เรื่องเนื้องานก็เนื้องานนโยบายต่างๆที่ เรามีการจะขับเคลื่อนนะคะก็ยังมีการติดขัดบางบางจุดซึ่งก็ได้บอกไปแล้ว ไม่มีนะคะเมื่อวานก็ไม่เห็นพูดแบบนี้เลยไม่ได้ยินแบบนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ
บาลมันจะพอป่ะในสภาอะไรเงี้ยไม่มีการประเมินชั่งน้ำหนัก
ผมไม่ได้คิดตรงนั้นน่ะเราคิดถึงเรื่อง เรื่องข้อตกลงแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีการร่วมงานที่ดี ผมก็เห็นท่านนายกก็ ชมผมตลอดเวลาในการทำงาน มีบางเรื่องที่ล่าช้าไปท่านก็โทรมา แล้วท่านก็บอกว่าขอให้เร่งรัดผมก็เร่งรัดตรงไหนที่มันติดข้อกฎหมายจริงๆผมก็กราบเรียนท่านไปว่ามันติดข้อกฎหมายท่านก็รับฟัง ท่านน่ารักจะตายผมว่าอยู่อยู่ด้วยกันด้วย ด้วย ข้อตกลงอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ ผมไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยท่านนายกต้องการกระทรวงมหาดไทยหรือใครต้องการ
เอาละสิทิ้งท้ายทิ้งท้ายระเบิดไว้น่าสนใจมากมันมีข้อสังเกตต่อคือการยืนแถลงของคุณอนุทินเนี่ยมีคน
นี่ โยน
backup ข้างหลังมากมากผิดปกตินะปกติ
ผิดปกติครับรอบนี้แกนนำแกนแกนของภูมิใจไทย back up คุณอนุทินชัดเจน
นอกจากคุณอนุทิน
รอฟัง
นอกจากคุณอนุทินไม่ยืนเคียงข้างนายกแล้วเนี่ยตอนคุณอนุทินแถลงเนี่ยมี
อ่า
backup จากภูมิใจเพียบเลยแต่สิ่งที่น่าสนใจมีสองประเด็นหนึ่ง
ใช่
สามสิบประเด็นประเด็นแรกถ้ายึดถอนประเด็นที่ประเด็นที่สองใครกันแน่ที่ต้องการกระทรวงมหาดไทย
อืม
อันที่สามเรายึดตามข้อตกลงนู่นสมัยก่อตั้งรัฐบาลใหม่ๆใช่
อืม มิวเช็ค มิวเช็คที่
คำถามคือคือของเหล่านี้มันไม่ใช่ตำแหน่งถาวรนะคุณ
อ่า
คุณอนุทินถ้าเกิดว่ารัฐบาลเห็นว่าต้องปรับเปลี่ยนครม.ปรับเปลี่ยนกระทรวงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะข้อตกลงนี้ต้องต้องแบบนี้ก่อนข้อตกลงไม่จีรังยั่งยืนถาวรนะ
ครับ อืม
เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ
ประเด็นที่ทุกคนสงสัยก็คือว่าเมื่อเกมการเมืองเดินไปสู่หมากเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
รัฐบาลและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเอายังไงว่าด้วยจำนวนสสครับ
คนเกมอะไร อ่ะมา
และทำไมคุณอนุทิน กับครูใหญ่ที่เป็นแก่นแกนทางด้านเกมการเมืองเนี่ยจึงมั่นใจถ้ามีปัญหาถอน
คนเกมของภูมิใจไทยนะคุณเนวินอนุทินว่าด้วยเรื่องเสียงก่อน
อ่า
เป้าหมายสำคัญตอนนี้คือสิบเจ็ดเสียงของสร้างรวมไทยสร้างชาติทำไมสิบเจ็ดฝั่งหนึ่งของคุณสุชาติและออยล์แก๊สสิบแปด
อ่า
และอีกฝั่งสิบแปดแต่หนึ่งเสียงลังเลเราคิดสิบเจ็ดแล้วกันที่อยู่ภายใต้หัวหน้าพีรพันธ์และเลขาขิงเนี่ยถ้าเขาดึงสิบเจ็ดเสียงนี้
ครับ อ่า ครับ
ออกมาเป็นฝ่ายค้าน
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าบวกสิบเจ็ด
บวกสิบเจ็ด
โอ้หายไปเยอะ
โอ้โห
โอ้โห
หก สิบเก้าเจ็ดสิบแปดสิบหกนั่นนะ
เจ็ดสิบหก แปดสิบหกคือถ้าเขาดึงตรงนี้มาได้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยอ่อนเลยนะ
ถูก
ถ้าเขาผนึกได้เนี่ยอำนาจต่อรองมีเลยนะ
นี่นี่เกมหนึ่งนะ
โอ้นี่อันนี้แต่ยากหน่อย
ยาก
ยากหน่อยแต่ว่าเป็นความพยายาม
นี่บ้านเขาจะดึงมาบ้านเราแล้วไปเป็นฝ่ายค้านก็เถอะนี่ยากเอาของเราก็ยากแล้ว
อันที่สองเนี่ยดึงเสียงกลุ่มสันติ แปดเสียงทำไมแปดเสียงอะกลุ่มสันติเพชรบูรณ์เนี่ยมะขามหวานใช่ไหม
อืม อืม
มีหกนะกวาดกวาดจังหวัด
ครับ อืม
แต่เขาบอกว่าคุณสันติเนี่ยมีเสียงฝากจังหวัดอื่นนครสวรรค์และที่อื่นอีกแปดถึงเก้ารวมแล้วแปดกับเก้า
เลี้ยงต้อยอ่ะ
เลี้ยงต่อย อย่างน้อยแปดหรือว่าเก้า
อ่า
ถ้าฝั่งของภูมิใจไทยก็สามารถเกาะคุณสันติให้ได้นะแปดถึงเก้าเสียงเนี่ยไม่ให้มุฟมาอยู่กับฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเป็นพวกกันเนี่ย
อ่า อืม
ทำรัฐบาลทำงานยาก
รัฐบาลลำบากแล้ว
อ่ะแล้ววันนี้วันนี้ก็รับประทานอาหารโชว์อีกแล้วโชว์อีกครั้งหนึ่งโชว์อีกครั้ง
อ่า โชว์อีกแล้ว สะท้อนถึงอะไรสะท้อนว่าผมก็มีพวก
นี่ไง
นี่นี่นี่ทานข้าวกันอยู่
ช่วงหลังนี้
ดูดูใครนั่นน่ะครูใหญ่ใช่ไหม
คุณอ่าคุณพิพัฒน์รัฐมนตรีพิพัฒน์
อ่า รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ
เออใช่ไหม
คุณเนวินคุณสันติคุณอนุทิน
ใช่
นะแล้วก็นั่นใครคุณอ่า
รัตนา
รัต รัตนา
นั่นรัตนานั่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้หญิงใช่ไหม
อ่า
อ่ะแล้วก็ไอ้นี้ไอ้นี้คือคือกลยุทธ์ว่าด้วยเสียงก่อนนะ
ครับ
อันที่สาม เสียงของไทยสร้างไทยสองเสียงที่อุดรน่ะต้องเกาะไอ้แน่นไอ้นี้ค่อนข้างชัวร์ผมว่าค่อนข้างชัวร์อยู่กับภูมิใจไทย
อืม นี่ ผมว่าสองเสียงของไทยสร้างไทยเนี่ยนะตอนนี้ มีราคาเปล่งประกายแบบเพชรเม็ดงาม
แต่ไทยสร้างไทยเนี่ยต้องบอกไทยสร้างไทยเขามีหกที่นั่งนะ
อืม ครับ
หนึ่งที่นั่งเนี่ยหลักๆอยู่กับหัวหน้าหน่อย
อยู่กับหัวหน้าคุณหญิงหน่อยอืม
หัวหน้าหน่อย อีกสองมาภูมิใจไทยสามเนี่ยก็บอกว่าอยู่กับเพื่อไทยนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นแตกมากคนละกอเลยฮะ
กลเกมของอนุทิน กับเนวินเนี่ยมองในมิติแบบนี้ครับ
เขาบอกว่ากลเกมที่ประกาศเป็นฝ่ายค้านพร้อมเป็นฝ่ายค้านณวันนี้ถ้าถูกยึดกระทรวงมหาดไทยเริ่มจากตรงนี้ครับ
วันนี้มีการประชุมพรรคภูมิใจไทยครับ ไม่ได้ขอมติของคณะกรรมการบริหารพรรคนะ
พลิกแผนครับเดิม
พลิกแผนแต่ขอบอกว่าอำนาจในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีขออยู่ในอำนาจของอนุทินชาญวีรกูลและก็ครูใหญ่ไปหารือกัน
เขาบอกว่าเนวินกับอนุทินเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าถ้ายึดกระทรวงมหาดไทยจะถอน
อืม
จากเดิมที่คิดว่าจะเอาวาระนี้ไปเข้าที่ประชุม
อืม
ไม่เข้า อันนี้คือกลยุทธ์แรกคือตัดสินใจสองคนก่อน
พูดง่ายๆมีช่องลมในการตัดสินใจ
ไม่ถึงกับผูกมัด
ใช่
เพราะยังไม่เป็นมติพรรค
อ่ายังไม่เป็นมติพรรค
และพอตัดสินใจแล้วก็โยนเกมนี้ออกมาในพับลิก
โยนตุ้ม อืม
ตั้งแต่เช้าเลยขู่ถอน
อืม
ขู่ถอนเปิดเกมวัดใจนายใหญ่เพื่อไทย
เสียงบอกว่าขู่ถอนสะท้อนออกไป ไปถึงไหนครับไปถึงบ้านจันทร์ส่องหน้า
สองล่า <laughs> สองหน้าบ้านคุณ เพราะมีไม่ไม่มีหลังคาไอ้แสงจันทร์มา
<laughs> ใช่แสงจันทร์มี
เปิดพับลิกแล้ว
อ่า
ขู่ถอนถ้ายึดมหาดไทยเห็นยัง
ต่อมาโยนประเด็นเข้าสู่สาธารณะ
กดดันรัฐบาล
นี่พี่วีคำพูดเมื่อกี้ ตกลงท่านนายกท่านรักผมจะตาย
เออแล้วรักกัน
ท่านน่ารักจะตาย
ใครต้องการกันแน่
อ่าแล้วตกลงอ่ะใครต้องการเก้าอี้รัฐมนตรีมหาดไทยกันแน่
กันแน่
โยนระเบิดใส่ตุ้มไปเลยให้สังคมถกเถียงกัน
หนึ่งสองสาม
อืม
ถ้า เพื่อไทยบทสรุปยังต้องการยึดมหาดไทยจริงๆไม่กลัวเอ่อไม่เอ่อไม่กลัวคำขู่เนี่ย
อ่า อ่า
จึงจะขอมติพรรคถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลสเต็ปนี้ฮะ
ถึงตอนนั้นไม่แน่ครับเข้าสู่คณะกรรมการบริหารพรรคมีสิบห้าคนเขาอาจจะมีมติอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้
เออ
ลมหายใจยังมีช่องว่างในกระบวนการตัดสินใจและอธิบายถึงท่าทีครับ
เออ
ภูมิใจไทยคำไหน
ก่อนนะ
พูดจริงทำจริง อ่า
<laughs> แต่ก่อนที่จะถึงวันนี้ต้องบอกว่าการเดินเกมของภูมิใจไทยเนี่ยมีการจับมือกับหลายส่วนนะ
อืม
โดยเฉพาะจับมือกับรวมไทยสร้างชาติฝั่งของหัวหน้าพีกับเลขาขิงเพราะตอนนั้นต้องบอกว่าฝั่งของหัวหน้าพีหัวหน้าขิงก็มีวิบากกรรมคล้ายๆกัน
ใช่
มีแนวโน้มว่าตำแหน่งจะสั่นคลอน
อ่า
เลยเขาไปคุยกันท่านี้เขามีหกสิบเก้านะบวกสิบเจ็ด
บวกสิบเจ็ด แปดสิบหกเสียง
แปดสิบหกนะเสร็จแล้วเนี่ยไปเอาดึงกลุ่มมะขามหวาน
อ่า
พลังประชารัฐกลุ่มอื่นอีกแล้วแล้วก็ไทยสร้างไทยอีกสองเนี่ยให้ได้สิบสี่ สิบสี่เนี่ยบวกกับแปดสิบหก มีร้อยหนึ่งมีร้อยหนึ่งในพอร์ตของภูมิใจไทยเนี่ยกดดันรัฐบาลได้ไหม
จบ ก็ไม่ใช่กดดันรัฐบาลได้กดรัฐบาลจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยทันทีครับ
ใช่
และเข้าสู่โหมดในประชุมสภาเมื่อไหร่เตรียมตัว bye bye แต่เกมว่าด้วยเรื่องพีรพันธ์กับขิงเนี่ย
โอ้
มันเป็นกลเกมเขาเรียกแยกน้ำแยกปลา
พอท่าทีของภูมิใจไทย
อ่า
หากไม่ได้มาไทยจะถอนเนี่ยตอนนี้ทำให้ พลังประชารัฐเนี่ยทุกเสียงเนี่ยไม่ใช่พลังรัฐรวมไทยสร้างชาติ
อืม รวมไทยสร้างชาตินะ
ทุกเสียงมีค่าขึ้นมาทันทีพอมีค่าขึ้นมาเนี่ยอย่าถอนไม่ให้ออกเนี่ยทำให้
ถูก
รวมไทยสร้างชาติแกร่งขึ้นไหม
รวมไทยสร้างชาติ ตึกบอกได้เลยทั้งหัวหน้าพี
เก้าอี้ ทั้งเลขาขิง
ทั้งเลขาขิงมีอำนาจการต่อรองแข็งโป๊กขึ้นมาทันทียืนนิ่งๆนะน้อง
ที่สำคัญก็บอกว่ามีมีเก้าอี้เพิ่มอีกแปดเนี่ย
ใช่
คุณไม่ออกหรอกมีเก้าอี้เยอะ
อ่า
เยอะนะ ต้องบอกว่า
เกมการปรับครม.ถึงตอนนี้มันเป็นเกมวัดใจและเล่นไพ่ที่ประเภทแบบว่ารู้ไพ่ของฝ่ายตรงกันข้ามกันแล้ว
แล้วก็บอกว่ายังไงแล้วแต่ฮะเส้นทางการเมืองถึงวันนี้ Shadow Game คนที่กำหนดเกมเนี่ย Shadow Power คนกำหนดเกมเนี่ย มีอยู่ สามสี่ คนนี้ฮะจริงๆมีลุงป้อมอีกคนนู้นไหม
อ่า
มีส่วนไหม
มีส่วน
ลุงป้อมมีใช่ไหม
ทั้งหมดอยู่ในกลเกมของชาโดแทบทั้งสิ้นครับ
เออต้องบอกว่านี่คือเกมแตกหักระหว่างทางภูมิใจไทยกับเพื่อไทย